สวัสดีชาวราศีธนูทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีธนูตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงสามสิบ เมษายนนะครับ ว่าความรักของชาวราศีธนูจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่อยากดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม ก็มาเริ่มดูดวงความรักของชาวราศีธนูตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงสามสิบ เมษายนกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะผม มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกนะผมไพ่เจ็ดไม้เท้าเข้ามา ไพ่เจ็ดไม้เท้าใบนี้นะผมบอกชาวราศีธนูหลายท่านว่าคุณคงรู้สึกเหมือนกับเพิ่งรู้ตัวแล้วเหมือนกับพยายามจะต่อสู้เพื่อบางสิ่งบางอย่าง ไพ่ขึ้นมาว่าเหมือนกับผู้ชายคนหนึ่งถือไม้เท้าอันเนี้ยแล้วเหมือนกับมีไม้เท้าหลายๆอันหรือปัญหาต่างๆนานาเนี่ยเข้ามาพุ่งใส่คุณและคุณก็เหมือนกับพยายามต่อสู้หรือว่าเพิ่งจะรู้ตัวว่าฉันรักใครสักคนหนึ่งฉันรักเธอมากแค่ไหนไพ่เหมือนกับว่าตอนนี้มันเหมือนกับว่าเราต้องต่อสู้เราต้องพยายามเพื่อใครสักคนหนึ่งว่า เพื่อให้เขาเห็นเราเพื่อให้เขาเห็นว่าเอ้ยเนี่ยเราทำอะไรกับเขามาตั้งเยอะเราผ่านอะไรหรือเราต่อสู้เพื่อใครสักคนหนึ่งเพื่อเขาเนี่ยแหละนะครับมาตั้งเยอะแยะเลยแล้วเราก็อยากจะพยายามให้เขาเนี่ยเห็นค่าเราหรือว่าเข้าใจในความรู้สึกของเรามากขึ้นในสิ่งที่เราทำลงไปทั้งหมดทั้งมวล ไพ่เจ็ดไม้เท้าใบนี้เนี่ยบอกว่าคนรักของคุณเนี่ยเขาจะคิดว่าคุณเนี่ยไปสร้างปัญหากับเขาเขาจะคิดว่าคุณเนี่ยอาจจะเหมือนกับไปวุ่นวายไปทำสิ่งต่างๆนานาที่เหมือนกับว่าไปรบกวนหัวใจเขาแต่ไพ่เจ็ดไม้เท้าใบนี้บอกว่าเราพยายามต่อสู้ให้เขาเห็นว่าเข้าใจความรู้สึกของเราได้ยินเสียงหัวใจของเรามากขึ้นว่าเราเนี่ยทำลงไปทุกอย่างเนี่ยพยายามไปทั้งหมดเนี่ยเพื่ออะไรกันแน่ แต่ไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาว่าไพ่แปดดาบไม่ว่าคุณจะทำปัญหาอะไรก็ตามไม่ว่าคุณจะสร้างปัญหาอะไรก็ตามไพ่แปดดาบใบนี้บอกว่าที่ทำไปทั้งหมดเนี่ยก็เพราะไม่อยากจะสูญเสียคนที่เรารัก แน่นอนครับไพ่แปดดาบใบนี้บอกว่าเราเพิ่งจะรู้ตัวว่าเขาเนี่ยมีค่ากับเรามากแค่ไหนเรารู้ว่าถ้าเกิดเราไม่มีเขาแล้วเนี่ยเรารู้สึกเสียใจรู้สึกมีน้ำตารู้สึกเหมือนกับว่าโลกทั้งใบเนี่ยเหมือนกับไพ่แปดดาบเหมือนกับลายล้อมด้วยดาบถูกทำร้ายเสียใจเหมือนกับว่าไม่มีที่ไปไม่มีหนทางที่จะเหมือนกับเดินทางไปได้อย่างมีความสุขเดินไปไหนก็เหมือนกับมีแต่ดาบคอยทิ่มแทงคอยทำร้ายจิตใจเราคอยทำให้รู้สึกเหมือนกับไม่อยากจะพบเจอไม่อยากจะเหมือนกับว่าต้องการใครอีกต่อไปไพ่แปดดาบใบนี้บอกว่าเรารู้แล้วว่าตอนที่เราสูญเสียเขาไปเนี่ยเรารักเขามากแค่ไหนเรารู้สึกเจ็บมากแค่ไหนในตอนที่ไม่มีเขาเรารู้สึกแล้วแหละว่าเขามีค่ากับเรามากแค่ไหนจริงๆไพ่แปดดาบใบนี้บอกว่าในการที่เราสูญเสียคนที่เรารักไปในการที่ชาวราศีธนูเนี่ยสูญเสียใครสักคนหนึ่งไปเนี่ยมันความรู้สึกที่เหมือนกับเจ็บปวดเสียใจแล้วก็น้องแล้วก็ร้องไห้แล้วรู้สึกเหมือนกับเรารู้แล้วว่าตอนนี้เขามีค่ากับเรามากแค่ไหนเรารักเขามากแค่ไหนพอไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาว่าไพ่แปดเหรียญ ไพ่แปดเหรียญใบนี้กับไพ่ขึ้นมาว่า Wheel of the Year หรือ Wheel of Fortune คือกงล้อแห่งโชคชะตาหรือว่าการกลับมาการหมุนเวียนกันซึ่งเหมือนกับไพ่สองใบนี้มาบอกว่าโลกมันเหมือนกับเราเนี่ยไม่เหมือนไม่เหลือใครเลยมีแต่เพียงแค่ตัวคุณแล้วก็น้ำตาแค่นั้นเองเหมือนกับไพ่แปดเหรียญใบนี้บอกว่าเป็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งเขาเหมือนกับเฝ้าดูเหรียญเหรียญนี้ที่เขาต้องทำว่าจะต้องทำยังไงนะที่เหมือนกับว่าทำให้เขากลับคืนมาต้องทำยังไงนะเหมือนกับว่าให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมให้กลับมาเป็นความรักของเราที่เหมือนกับมีค่าอีก ไพ่แปดเหรียญใบนี้เหมือนกับเรามานั่งดูสิ่งต่างๆสิ่งหลายสิ่งหลายอย่างที่เราทำให้กันเราเคยมีกันต่างคนต่างเคยทำให้แก่กันแหละนะครับไม่ใช่ว่าคุณแค่ทำให้เขาอย่างเดียวไพ่แปดเหรียญใบนี้บอกว่าคนรักของชาวราศีธนูเนี่ยกับคุณเนี่ยคงมีหลายๆสิ่งหลายอย่างที่เหมือนกับนึกถึงนึกถึงสิ่งที่มันมีค่านึกถึงสิ่งดีๆของกันและกันนึกถึงความสุขความมั่นคงที่เราเคยมีกันมาก่อนไพ่แปดเหรียญใบนี้บอกว่ามันมันต้องกำลังคิดอยู่ชาวราศีธนูหลายท่านกำลังคิดอยู่ว่าจะต้องทำยังไงนะให้เธอคืนกลับมาต้องทำยังไงนะให้เธอเหมือนกับกลับมาตรงนี้ได้หรือเปล่ากลับมาหาฉันทีได้ไหมกลับมาอยู่ตรงนี้ได้หรือเปล่านะครับผมพอไพ่ขึ้นมาว่าเด็กถือเหรียญคือสิ่งที่ชาวราศีธนูเนี่ยค่อนข้างจะเหมือนกับ ต้องการสิ่งนี้เหมือนกับเด็กคนนี้แหละที่ถือเหรียญเหรียญนี้ไว้ในมือแล้วเหมือนกับต่อให้มีดอกไม้มีต้นไม้ที่สวยงามกว่าหรือมีโลกใบนี้ที่มันกว้างใหญ่ก็ตามแต่เขาขออยู่กับเหรียญเหรียญนี้ที่เขาเลือกหรือว่าขออยู่กับคนที่เขาเลือกคนที่เขารักเขาจะเหมือนกับว่าเมื่อเลือกอะไรแล้วเมื่อรักอะไรแล้วหรือว่าต้องการอะไรแล้วเนี่ยคนคนนี้แหละคือหัวใจของเราคนคนนี้แหละคือสิ่งที่ฉันเลือกคนคนนี้แหละคือสิ่งที่มีค่าสำหรับเรานั่นเอง ไพ่เด็กถือเหรียญใบนี้ได้บอกชาวราศีธนูหลายท่านว่าคุณคงรู้สึกเหมือนกับว่าคนที่ต้องการใครสักคนหนึ่งเห็นค่าของใครสักคนหนึ่งแล้วก็คิดว่าคนคนนั้นเนี่ยที่คุณเลือกหรือคนที่คุณรักเนี่ยคือคนที่มีค่าสำหรับของคุณนั่นเองไพ่ใบนี้ถ้าเกิดเขาไม่มีเขาไม่ไป เขาเขาเรียกว่าอะไรเขาเหมือนกับเขาไปจากคุณแล้วแล้วเขาไม่กลับมาหาคุณเนี่ยคุณก็เหมือนกับว่าต้องการให้เนี่ยกลับคืนมากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้หรือเปล่ากลับมาหากันกลับมาอยู่ด้วยกันกลับมารักกันกับฉันได้หรือเปล่ากลับมารักทีได้ไหมนั่นเองนะครับผมถ้าเกิดไพ่ขึ้นมาว่า หกถ้วยถ้าเกิดแล้วว่าหกถ้วยใบนี้กับไพ่ Wheel of the Year ใบนี้บอกว่าถ้าเกิดความวันเวลาถ้าเกิดทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเกิดสิ่งต่างๆนานาที่เหมือนกับว่ามันยังหมุนเวียนกันอยู่มันยังคงรู้สึกหัวใจต่อกันและกันอยู่มันยังคงรู้สึกเหมือนกับไพ่หกถ้วยคือเหมือนกับว่าเด็กสองคนที่เคยรู้จักกันในตอนเด็กๆอะนะครับผมไพ่ใบนี้เป็นเสมือนกับว่าถ้าเกิดหัวใจของคุณหัวใจของคนรักของชาวราศีธนูหรือคนรักของคุณที่เขาจากคุณไปเนี่ย ยังเห็นชาวราศีธนูอยู่ในหัวใจหรือว่ายังเหมือนกับว่ามีกันและกันอยู่ถ้าเกิดหัวใจของกันและกันเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนไปยังคงจำวันวันแรกๆที่เราเคยรักกันยังคงรู้สึกถึงกันอยู่ยังคงมีกันและกันยังคงมีความรักถึงกันอยู่เนี่ยกลับมาหากันได้หรือเปล่ากลับมาเจอหน้ากันกลับมาทักทายกลับมาคุยกับฉันทีได้หรือเปล่านั่นเองพอไพ่ไปต่อมาเนี่ยขึ้น Wheel of the Year เข้ามาคือกงของโชคชะตาที่เหมือนกับว่าเราผ่านอะไรกันมาตั้งเยอะทั้งเรื่องดีเรื่องความสุขเรื่องความรักหลายๆสิ่งหลายๆอย่างยามมีปัญหายามทุกข์ใจนะครับผมยามมีปัญหาหรือว่ายามทุกข์ใจยามเสียใจเนี่ยเราผ่านอะไรกันมาเยอะขอให้เหมือนกับว่าถ้าเกิดหัวใจของเธอไม่ได้เปลี่ยนไปถ้าเกิดเธอยังรักฉันอยู่ถ้าเกิดเธอยังเคยยังเป็นเหมือนกับวันแรกๆที่เคยรักกันยังจำวันแรกๆที่เรารู้จักกันยังจำสิ่งแรกๆที่เราเคยเห็นกันอยู่เนี่ย นะครับผมถ้าเกิดหัวใจของเราเนี่ยยังเหมือนเดิมอยู่กลับมาให้โอกาสกันได้หรือเปล่าชาวราศีธนูเลยท่านถ้าเกิดคุณอยากจะง้อแฟนคุณผมบอกเลยว่าขอให้ส่งคลิปเนี่ยไปให้เขาฟังว่าเรารู้สึกแบบนี้จริงๆอยากให้เขากลับมาให้โอกาสกันอีกครั้งหนึ่งเพราะไพ่ขึ้นมาว่าเจ็ดไม้เท้ากับแปดดาบ ไม่ว่าคุณจะเคยทำปัญหาอะไรกับเขาก็ตามแล้วเขารู้สึกเหมือนกับว่าคุณเป็นตัวปัญหาหรือคุณทำให้เหมือนกับว่าการอยู่ด้วยกันแล้วทำให้เกิดการทะเลาะกันการเสียใจการทำร้ายกันเนี่ยไพ่ขึ้นมาว่าคิงถือดาบเขาอาจจะไม่ต้องการกลับมาแล้วเขาจะรู้สึกเฉยชาหรือเขาจะบอกเลิกคุณไปหรือเขาจะเหมือนกับว่าคนที่ตัดใจคุณแล้วก็ตามแต่ไพ่ใบนี้บอกว่าคิงถือดาบใบนี้บอกว่าเขาอาจรู้สึกเหมือนกับ มองว่าคุณเป็นตัวปัญหาอยู่ทำร้ายคุณอยู่เฉยชากับคุณอยู่แล้วไม่ต้องการคุณอยู่นะครับผมและถ้าเกิดคุณอยากจะง้อคุณแฟนคุณที่คุณรู้สึกเหมือนกับว่าทะเลาะกันไม่เข้าใจกันแล้วเขาโกรธคุณอยู่เนี่ยไพ่ขึ้นมาว่าถ้าเกิดหัวใจของเขาเนี่ยรักคุณเนี่ยก็ขอให้ส่งคลิปนี้ไปให้เขาฟังแล้วบอกว่ากลับมาได้ไหมกลับมาให้โอกาสกันได้หรือเปล่ากับปัญหาต่างๆนานาที่ชาวราศีธนูทำไปนั่นเอง แต่ในกรณีที่ชาวราศีธนูหลายท่านนะครับผมถ้าเกิดเจอคนรักของคุณที่เขาไปมีคนอื่นไพ่ขึ้นมาว่าเป็นไพ่ The Devil เข้ามากับ The Fool ปัญหาใดก็ตามถ้าเกิดเป็นปัญหาเรื่องของการทะเลาะกันไม่เข้าใจกันผมบอกไปแล้วว่าให้ส่งคลิปนี้ไปเลย แต่ถ้าเกิดเป็นปัญหาเรื่องของการนอกใจการโกหกหลอกลวงการไม่ซื่อสัตย์ต่อกันเนี่ยไพ่ The Fool เข้ามากับไพ่ The Devil เข้ามาบอกว่าถ้าเกิดชาวราศีธนูหลายท่านเจอคนรักของคุณหรือการนอกใจการผิดศีลชาวราศีธนูอาจจะทำกับเขาก็ได้ไม่ต้องส่งคลิปนี้ไปให้คนที่คุณรักกลับมาหาคุณอีกนะครับเพราะไพ่ The Devil เข้ามากับ The Fool บอกว่าตอนนี้ ชาวราศีธนูนะผมคนรักของคุณเนี่ยเขาจะมีความสุขมากกว่าตอนที่อยู่กับเราด้วยซ้ำไปตอนนี้เขาจะเหมือนกับมีอิสระมีชีวิตที่เหมือนกับลันลาไปในสิ่งที่เขาต้องการหรือทางที่เขาเลือกแล้วต่อให้ทางสิ่งนั้นเนี่ยจะเหมือนกับไพ่ The Devil ก็ตามเป็นทางที่ไม่ดีทางที่เหมือนกับหลอกลวงโกหกหรือว่าการที่เหมือนกับนอกใจผิดศีลนั่นเองก็ขอให้เขาเนี่ยไปอยู่กับสิ่งที่ไม่ดีเถอะอย่าไปตามหาสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยกลับมาสู่ตัวเราเองเลยพอไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาว่าไพ่ The High Priestess นะครับผม The High Priestess ใบนี้บอกว่าคุณอาจจะรู้สึกเหงารู้สึกนึกถึงเรื่องราวต่างๆที่เราเคยรู้สึกกับเขารู้สึกสิ่งที่มันเป็นวันแรกๆที่เราเคยรักกันวันแรกที่เราเคยอยู่ด้วยกันหรือว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่เราผ่านอะไรกันมาตั้งเนิ่นนานเหมือนกับไพ่ The High Priestess โลกอาจจะดูเงียบเหงา หรือครับผมคุณอาจจะอยู่คนเดียวนะครับผมอาจจะร้องไห้เสียใจอยู่ความรู้สึกของคุณหรือว่ารอยน้ำตาของคุณหรือการรู้สึกที่เหมือนกับว่าต้องนั่งรอใครสักคนหนึ่งกลับมาหาคุณอีกไพ่ใบนี้บอกว่า The Fool กับ The Devil มาบอกว่าคุณอย่ารอคอยใครสักคนหนึ่งที่เขาเคยนอกใจเคยทำร้ายคุณหรือว่าทำไม่ดีกับคุณกลับมาหาคุณอีกเลยเพราะไพ่ The Fool ใบนี้บอกว่าคุณจะมีการที่เหมือนกับว่าอิสระเรื่องของความรักมีการหลุดพ้นในเมื่อเขามีความสุขในเมื่อเขาทำสิ่งที่มันไม่ดีและเขามีความสุขได้ในเมื่อเขาทำร้ายเราแล้วเขาเขาไม่เจ็บอ่ะเขาไม่ร้องไห้เขาไม่รู้สึกมันต้องกลับมารอเราอ่ะไพ่ใบนี้บอกว่า The Fool ในเมื่อเขาไปต่อในเมื่อชีวิตของเขาเนี่ยสามารถไปไหนต่อไหนได้โดยที่ไม่มีเราเนี่ยไพ่ใบนี้ก็บอกว่าเราไม่จำเป็นต้องนั่งรอใครสักคนหนึ่งที่เขาทำร้ายเราเนี่ยกลับมาทำร้ายเราอีกใครก็ตามที่ไม่รักเราใครก็ตามที่เหมือนกับว่าทำร้ายเราแล้วไม่ต้องการเราเนี่ยแล้วมองเราเป็นเหมือนกับไพ่ The High Priestess อะครับมองเราเป็นตัวเลือกมองเราเป็นของตายมองเราเป็นเหมือนกับว่าคนคนหนึ่งที่ต้องนั่งรอใครสักคนหนึ่งเนี่ยกลับมาสร้างเรื่องราวต่อกลับมาทำสิ่งที่เหมือนกับเราเคยทำมาด้วยกันน่ะต่อเนี่ยอย่ากลับไปเป็นอย่างนั้นเลยเพราะไพ่ The High Priestess ใบนี้บอกว่าอย่าให้เขาเห็นเนี่ยคุณเป็นตัวเลือกอย่าให้เขาเห็นคุณเนี่ยเป็นของตาย นะครับผมไพ่ใบนี้คือบทสรุปความรักของชาวราศีธนูท่านว่าอย่าร้องไห้อย่าจมอยู่ความเจ็บปวดอย่าจมอยู่ความเสียใจกับการรอใครสักคนหนึ่งที่เขาทำร้ายเราแล้วต้องกลับมาทำร้ายเราอีกซ้ำๆเจ็บแบบซ้ำๆเรื่องราวซ้ำๆตรงคำว่าเจ็บตรงคำว่าเสียใจตรงคำว่าร้องไห้เนี่ยอย่ายอมที่จะเป็นอย่างนั้นอีก มาดูไพ่ออราเคิลแนะนำชาวราศีธนูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม ไพ่เขียนว่า clock time นะผมถ้าเกิดเป็นยังไงบ้างถ้าเกิดชาวราศีธนูหลายท่านถ้าเกิดผมไม่ได้บอกนะว่าคุณสองคนจะต้องเลิกกันหรือต้องจากกันไปต้องเลิกลากันไปเด็ดขาดไพ่เขียนว่า clock time ถ้าเกิดวันเวลาถ้าเกิดเขาอยากจะกลับมาหาคุณถ้าเกิดคุณอยากจะให้เขากลับมาหาคุณผมบอกเลยว่า clock time ปล่อยให้เวลาเนี่ยเป็นเครื่องพิสูจน์ถ้าเกิดเขารักคุณจริงถ้าเกิดคุณมีค่าสำหรับเขาถ้าเกิดคุณไม่ใช่ของตายและการที่เขานอกใจคุณไปหรือการจากคุณไปจากจากคุณไปเนี่ยแล้วเขาเห็นว่าหัวใจของเขาเนี่ยมีคุณอยู่ถ้าเกิดหัวใจของเขาเขามีคุณถ้าเกิดเขารักคุณจริงๆเนี่ยเขาจะกลับมาแต่ไพ่ใบนี้บอกว่า clock time ขอให้เวลาเนี่ยเป็นเครื่องพิสูจน์เถอะปล่อยให้เวลาเนี่ยมันพิสูจน์ใจของเขาว่าที่เราเคยทำกันมาที่เราเคยรักกันมาเนี่ยหากว่าใจของเราสองคนเนี่ยมันเคยมีกันและกันอยู่ยังไม่ได้เปลี่ยนไปด้วยกันทั้งคู่เนี่ยลองให้โอกาสกันทั้งคู่ดูสิลองกลับมารักกันดูสิไพ่ใบนี้บอกว่ากลับมาได้หรือเปล่าคุณไม่ต้องถามหรอกครับผมว่ากลับมาได้หรือเปล่าแต่ไพ่ใบนี้บอกว่าให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ว่ากลับมาได้หรือเปล่าเขาจะกลับมาหรือเปล่าแล้วก็อยู่ที่คุณนั่นแหละว่าคุณจะรักคนคนนี้หรือว่าจะไม่รักคนคนนี้เขาจะรักคุณหรือเขาจะไม่รักคุณต่อนั่นเองนะครับผมพอไพ่ใบต่อมาเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่ผมจะพูดเนี่ยก็หมายถึงคำว่าคิงถือดาบแปดดาบนะผมถ้าเกิดเกิดเป็นปัญหาเรื่องของความไม่เข้าใจการโกรธการทะเลาะกันเนี่ยผมคิดว่าส่งอันนี้ไปง้อเขาเนี่ยจะสำเร็จแต่ถ้าเป็นการนอกใจหรือเป็นการที่เหมือนกับเขาไปมีคนอื่นเนี่ยหรือว่าการโกหกหลอกลวงแล้วก็ทำร้ายเราเนี่ยอย่าให้เขากลับมาทำร้ายเราหรือว่าการหลอกลวงเราหรือว่าการนอกใจเราอีกซ้ำๆซากๆเลยเพราะคนคนนี้ขึ้นมาว่า The Devil กับคิงถือดาบคนที่เหมือนกับเย็นชาเฉยชาและพร้อมที่จะทิ้งเราไปทุกเมื่อพร้อมที่จะทำเหมือนกับทำร้ายเราตลอดเวลาเนี่ยคุณจะเอาคนคนนี้ที่เขาเหมือนกับว่าพร้อมจะทิ้งคุณไปเนี่ยในยามที่คุณเจ็บยามที่คุณเสียใจในวันที่คุณมีน้ำตาเนี่ยเขากลับไปมีความสุขเขากลับไปอยู่กับใครเนี่ยคุณจะหมดเวลาแล้วครับผมที่จะต้องทนหมดเวลาแล้วที่เหมือนกับต้องเสียใจหมดเวลาที่เหมือนกับว่าจะเอาใครสักคนหนึ่งเนี่ยมาเป็นคนดีในนาทีสุดท้ายนั่นเองก็ขอบคุณชาวราศีธนูทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะผมฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้หน่อยนะครับผมแล้วก็ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับผมสวัสดีครับ